วิริยะปารมี อาศัยความพยายาม ขันติปารมี ใจ๊ความอดทนอดกลั้น แม้แต่ใผจะนินทาว่าร้าย สัจจะปารมี อาศัยความซื่อสัตย์ อธิฏฐานะปารมี อาศัยความมั่นคงของจิตใจ๋ บ่ล้มเลิกต่ออุดมการณ์ ความตั้งมั่น ความสงบ เมตตาปารมี แม้ใผจะกึ๊ดร้ายก็แผ่เมตตาเขาไป อภัยเขา อุเบกขาปารมี วางเฉย เพราะฉะนั้นชนะด้วยอาวุธ 10 อย่าง ทำหื้อบ่มีใผตี้จะล้มล้างพระตถาคต ลูกศิษย์พระตถาคตได้ บารมีจึงสูงมากกว่าบุญ ใผก็ทำได้บุญ แต่บารมีนี่แผก็เยียะยาก อดทน เมื่อบารมีเต๋มแล้วจะก๋ายเป๋นวาสนา วาสนานี่ต้องบารมีเต๋มอย่างก่อน อดทนอย่างเต๋มตี้ มีความบริสุทธิ์อย่างเต๋มตี้ บารมีนี่คนเฮาจะไปยอมฮับกั๋นตี้บารมี บางคนทำบุญตลอดทั้งชาติบ่มีใผยอมฮับก็มี บางคนใส่บาตรตลอดชีวิตเขาก็ยังบ่ว่าดีก็มี เพราะหยัง บ่ได้บำเพ็ญบารมี คนเฮาจะไปยอมฮับกั๋นตี้บารมีคือ หนึ่ง ความเสียสละ ความบริสุทธิ์ ความมีปัญญา ความมักน้อยสันโดษ อ่อนน้อมถ่อมตน ความพยายาม ความอดทน ความซื่อสัตย์ ความมั่นคง ความมีเมตตา ความฮู้จักปล่อยวาง เมื่อบารมีเต๋ม คนนับถือจะก๋ายเป๋นวาสนา บารมีนี่เฮาสร้างเอง แต่วาสนานี่คนอื่นเยียะหื้อ เหมือนคนตี้วาสนาดีเป๋นเจ้าเป๋นนายก็มีคนทำหื้อ แต่จะต้องสร้างบารมีหื้อเต๋ม เมื่อวาสนาแล้วก็ยังบ่สูงสุด บางคนเถิงขั้นวาสนาแล้วหลงวาสนาตั๋วเก่าวาสนาดี จากตี้เกยอดทน เกยมีความดี เกยเสียสละก็เลิก วาสนาก็ลด บุญก็หมดตวย ต้องต่อหื้อเป๋นอธิวาสนา ก็คือว่าเมื่อเฮามีโอกาส เฮาทำได้หนึ่ง ต่อไปมีโอกาสก็ทำเป๋นร้อยเป๋นปัน ทำดียิ่งๆ ขึ้นไป อธิวาสนาก็ยังบ่เต๋มเตื้อ ต้องเป๋นอุปนิสัย อุปนิสัยเหมือนเฮาว่าอุปกรปรมะปกตุ อุปนิสัยนี่หมายถึงหยัง เป๋นคนดีโดยอัตโนมัติ เสียสละโดยอัตโนมัติ พยายามโดยอัตโนมัติ อดทนโดยอัตโนมัติ เป๋นโดยนิสัย อันนี้บ่มีวันตกต่ำ หันใผก็ใค่จ้วย บ่ต้องพยายามจะใค่จ้วย หันแล้วก็ใค่ทำ ใค่เสียสละโดยอัตโนมัติ โดยตี้บ่ต้องพยายามตี้จะเสียสละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป๋นอุปนิสัย เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งตี้สำคัญตี้สุด จะเล่านิทานหื้อฟังศรัทธาตังหลาย เปิ้นเถิงบอกว่า มีเศรษฐีคนนึ่งมีภรรยาสี่คน คนตี้นึ่งเศรษฐีฮักขนาดนัก หื้อความสำคัญตี้สุด แต่บ่ได้ฮักเศรษฐีเลย คอยจะกึ๊ดนอกใจ๋อยู่ตลอดเวลา คนตี้สองเศรษฐีก็ฮักเหมือนกั๋น แต่ว่าก็บ่ใค่หื้อความสำคัญเศรษฐีเต้าใด คนตี้สามเศรษฐีก็ฮัก แต่เมินๆ กึ๊ดเถิงจะไปหาเหียเตี้ย คนตี้สี่เศรษฐีบ่ฮักเลย บ่ใค่ใส่ใจ๋ แต่ถ้าผิดหวังแหมสามคนเถิงจะไปหาคนตี้สี่ เศรษฐีก็เลยต้องก๋านลองใจ๋ภรรยาสี่คนนี้ว่า ใผจะกึ๊ดจาใดกับตั๋วเก่าพ่อง ก็เลยไปถามภรรยาคนแรกตี้เศรษฐีฮักตี้สุด หื้อความสำคัญตี้สุดว่า ถ้าวันนึ่งปี้ต๋ายนี่จะเยียะจาใด ปี้ต๋ายนี่จะเยียะจาใด ซึ่งภรรยาคนนี้เศรษฐีเอาใจ๋ใส่ทะนุถนอมทุกอย่าง ภรรยาคนแรกตอบว่า ต๋ายแล้วก็ต๋ายไปเหียเนาะ ต่างคนต่างอยู่แล้วไป คนตี้สองนี่เศรษฐีหื้อความสำคัญเหมือนกั๋น แต่ชอบนอกใจ๋ อันนี้ก็ไปถามว่า ถ้าปี้ต๋ายเยียะใด ภรรยาคนตี้สองก็ตอบว่า ถ้าต๋ายแล้วก็แต่งงานใหม่ทันทีเลยอะ คนตี้สาม เศรษฐีไปถามว่า ถ้านี่กึ๊ดเถิง เถิงจะไปหา ถามว่าถ้าปี้ต๋ายเยียะใด ภรรยาคนตี้สามก็บอกว่า ถ้าต๋ายจะไปส่งเถิงป่าจ๊าเลย ส่งเถิงป่าเหี่ยวเลย คนตี้สี่ เศรษฐีบ่ฮักอะ แต่ถ้าผิดหวังจากสามคนปู้นเถิงจะไปหา บอกว่าถ้าปี้ต๋ายเยียะใด ภรรยาคนตี้สี่บอกว่าถ้าต๋ายแล้วจะต๋ายตวยเลยอะ นี่ ตี้สี่อย่างนี่ถ้าเป๋นปริศนาธรรม คนตี้นึ่งเศรษฐีฮักขนาดนัก หื้อความสำคัญ แต่บ่ใค่ฮักเศรษฐีเต้าใด เปรียบเหมือนอย่างร่างก๋ายเฮานี่ศรัทธา เฮาฮักมันขนาดนักนะ ตั๋วเฮานี่นะ แจ้งมาก็แปรงฟันหื้อมันอะ ตาแป้งหื้อมันอะ หวีผมหื้อมันอะ ดูแลมัน อยากมันก็เซาะข้าวหื้อมันกิ๋นอะ แต่มันฮักเฮาบ่ได้นั่นนะ มันบ่ใจ้ฮักเฮานะนั่นน่ะ เซาะหาโรคภัยไข้เจ็บมาหื้อเฮา หื้อดีก็เหี่ยออกมา หื้อดีก็จ๋ำเป๋นได้เจ็ดแหมบ่ ผมบ่ใค่หื้องอกมันก็ลู่งอก บ่ใค่หื้อเฒ่ามันก็ลู่เฒ่า อันนี้มันบ่ฮักเฮา แต่เฮาฮักมันขนาดนัก เหมือนเมียคนแรกก็บอกว่าต๋ายแล้วต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไป บ่ได้สนใจ๋เฮา เฮาจะดูแลมันอย่างดีจะใดก็จ้าง มันตึงลู่เจ็บลู่เป๋นลู่ป่วยลู่เฒ่าอยู่หั้นน่ะ เมียคนตี้สองถามว่าถ้าปี้ต๋ายแล้วเยียะใด เมียคนนี้เศรษฐีฮัก แต่ว่าชอบนอกใจ๋ เมียคนนี้ก็เลยตอบว่า ถ้าว่าเศรษฐีต๋ายแล้วนี่จะแต่งงานใหม่ เปรียบเหมือนอย่างทรัพย์สินเงินทองมรดก กองต๋ายปุ๊บเปลี่ยนเจ้าของทันทีเลย ศรัทธาตังหลาย เนี่ยมันไปกับเฮา คนตี้สาม เศรษฐีไปถามว่า ถ้าต๋ายแล้วเนี่ยจะไปตี้ไหน จะไปส่งเถิงป่าจ๊า นี่หมายเถิงหยัง ลูกเต้าหลานเหลนญาติปี้น้อง ต๋ายปุ๊บส่งตึกป่าเหี่ยว ศรัทธาเอ้ย ส่วนตี้สี่ เศรษฐีบ่ได้กึ๊ดเถิงเลย บ่ฮักเลย ต๋ายแล้วต๋ายตวยนี่ บุญกับบาปเนี่ย ศรัทธาตังหลาย เมินนานถ้าผิดหวังจากลูกจากเต้าปู้น ผิดหวังจากทรัพย์สินเงินทองมรดกปู้น ผิดหวังจากร่างก๋ายปู้น เถิงจะไปหันหาบุญกับบาป แต่ว่าถ้าบ่ผิดหวังจากสิ่งสาม บ่ได้ผิดหวังจากภรรยาสามคนนี่ บ่ใค่กึ๊ดหาบุญหาบาปนี่ ศรัทธาตังหลาย เพราะฉะนั้นแล้ว เหมือนเฮาไปงานสวดอภิธรรม ศพเปิ้นจะเขียนติดพัดว่า ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น เฮาก็นึกว่าเปิ้นว่าคนต๋าย แต่ตี้เปิ้นว่าคนยังเฮานี่นะ ไปบ่กลับคือหยังฮู้ก่อ เวลาศรัทธาตังหลายผ่านไปแล้ว บ่สามารถกลับไปแก้ไขหยังบ่ได้สักอย่าง สอง หลับบ่ตื่น เปิ้นบ่ได้ว่าคนต๋าย ว่าคนยังเฮานี่นะ หลับบ่ตื่นคือจาใด บางคนก็ตื่นแล้ว พุทธเจ้าเปิ้นปลุกคนหื้อตื่นมานี่ 2,565 ปี๋ บางพ่องก็ตื่นละ ฮู้อันใดเป๋นบุญ อันใดเป๋นบาป บางพ่องก็ยังหลับอยู่ บ่ฮู้ตางใดไปหม่อนฮก ตางใดไปสวรรค์เตี้ย ฟื้นบ่มีก็คือร่างก๋ายของคนเฮานี่ ศรัทธาตังหลาย ฟื้นตั๋วเก่าหื้อเป๋นคนหนุ่มคนสาว มีพละก๋ำลังเหมือนเก่า เป๋น หนีบ่ป๊นคือหยัง บุญกับบาป กรรมใดจะสนองแล้วมันจึงหนีบ่ป๊นสักอย่าง เพราะฉะนั้นปี้น้องศรัทธาตังหลาย มาในนี้แล้วเฮาเป๋นจาวพุทธ เฮาบ่ดีละก๋านบุญก๋านกุศล หื้อได้สร้างบุญกุศลเอาไว้นักๆ หื้อสร้างบารมีเอาไว้หลายๆ ก้ำจูตั๋วต๋นไปวันตังหน้า ยุคนี้มีเงินมีคำก็อยู่บ่ได้ มันต้องมีบุญกุศลเป๋นตั๋วก้ำตั๋วจู ตั๋วอุดตั๋วหนุน เพราะฉะนั้นแล้วปี้น้องศรัทธาหมู่เฮาตังหลาย ความจริงก็อยากจะเทศน์ยาวๆ ก็กั๋วฝนตกหำศรัทธา ก็ว่าวันนี้ได้มาเทศน์หื้อปี้น้องศรัทธาฟัง ก็กั๋วพระบ้านนอกมาขายหน้า ความจริงอาจ๋ารย์เสถียร หลวงพ่อเสถียรนี่สุดยอดแล้ว หลวงพ่อเสถียรได้เทศน์ก็สุดยอด เป๋นตี้จั้งตี้เปิ้งหื้อลูกศิษย์ลูกหาเต็มตี้แล้ว เพราะฉะนั้นอาตมาภาพก็ขออนุโมทนากับศรัทธาตังหลาย ณ โอกาสบัดนี้ ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ตี้ศรัทธาได้ถวายมา อาตมาภาพก็ยกยอถวายคืน เอาไว้ก้ำพระธาตุเจ้าปูแจ้ฐานะตี้นี่ หื้อได้เป๋นตี้แน่นขันมั่นแก่น หื้อได้สืบวรพุทธศาสนา หื้อได้เป๋นตี้อุปถัมภ์บำรุง เป๋นตี้สร้างหน่อศาสนทายาท หื้อได้ก้านกุ่งรุ่งเรืองเสมอไป จะขอเตียบไต้ไหว้สาหลวงป้อเจ้าคณะอำเภอและคณะสงฆ์และหลวงป้อรองอำเภอ ตลอดเถิงคณะสงฆ์องค์เจ้าทุกรูปทุกต๋นทุกองค์ ตี้ได้เมตต๋าต่อเกล้ากระผม หื้อได้มีโอกาสมาแสดงพระธรรมเตสนาในวันนี้ ก็เป๋นตี้นิมิตหมายมงคลอันดี เกล้ากระผมก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตังหลาย ทั่วสากลจักรวาลมาอภิบาลปกปักรักษา และพระธาตุเจ้าปูแจ้ตี้นี่ พระเทวดาอันฮักษาพระธาตุเจ้าปูแจ้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตังหลายมาอภิบาลปกปักรักษาคณะสงฆ์จาวอำเภอนาน้อย มีพระเดชพระคุณหลวงป้อเจ้าคณะอำเภอนาน้อย เป๋นเก๊าเป๋นประธาน พร้อมด้วยสังฆะจาวเจ้าสลงทุกต๋นทุกองค์ แล้วก็ขอหื้อได้อภิบาลปกปักฮักษาพระเดชพระคุณหลวงป้อเสถียร ซึ่งเป๋นเจ้าสามีการาม หื้อหลวงป้อได้มีบารมีธรรมแก่กล้า เป๋นตี้ยึดเหนี่ยวจิตใจ๋ ได้เป๋นหน่อเนื้อนาบุญ นำศรัทธาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาได้สร้างก๋านบุญก๋านกุศล และขอบุญกุศลนี้จุ่งสำเร็จแก่ศรัทธาตังหลาย ได้บังเกิดเป๋นปัจจัยแก่พระนิพพาน ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์และกัณฑ์เทศน์ทุกอย่างตี้ศรัทธาได้ถวายวันนี้ เกล้ากระผมก็ขอยกยื่นยอถวายแด่หลวงป้อเสถียร เอาไว้ก้ำศาสนาวัดพระธาตุปูแจ้ตี้นี่ เกล้ากระผมก็จะขอกลับเอาบุญ เอาตั๋วบุญกุศลบารมีกลับไป ก็ถือว่าได้ร่วมสร้างบารมีกับคณะศรัทธาวัดพระธาตุปูแจ้ เพราะฉะนั้นศรัทธาตังหลายได้เป๋นจาวพุทธ หื้อฮักษาศีล เจริญภาวนา มีศีล มีสมาธิ มีสติ มีปัญญา หื้อทุกท่านได้เถิงความหลุดป๊น ชนะใจ๋ตั๋วเองแล้วก็จะชนะคนทั้งโลก หื้อได้เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกทางธรรม มุ่งมาดปรารถนาสิ่งใดก็ขอหื้อท่านได้สำเร็จผลทุกสิ่งทุกประก๋าน อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเตสนามาก็ปอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้เพียงเต้าอี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ สาธุ สาธุ